สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีสุภูสุคนเด้อพี่น้องมาพบกับปีใไม่ในช่องน้องปีใไม้สาวลาวใต่อีกแล้วนะพี่น้องพบเพาะกันเ้นเก่าเส้นเดิมเนาะพี่น้องเปิดคลิปมากบมาเพาะกันอยู่หมองที่พีใไม่บ่งพักไว้เนาะพี่น้องเนี่ยเริ่มเกิดละเริ่มเกิดแล้วพี่น้องในน้านเนี่ยก็ซิมี่พักปังพักปังเริมเกิดเนาะพี่น้องมากระเจยบเคี้ยว หมักพริกหมักเด่นเนาะพี่น้องเกินหลาต้นหมักคือเนาะพี่น้องออกเดิมออกเริ่มออกไล่เติมแล้วพี่น้องปลูกไวแต่ว่าปลูกไวกับบุหูว่าสิได้กินหรือบอ่อเนาะพี่น้องเพราะว่าปีใหม่กับบุหูว่าปีใหม่สิยูไทยได้ไปอีกเฮงบนอนอพี่น้องเพราะว่าห้าบุหูว่าห้าสิยูไทยไปเฮงหรือบอ่บุหูว่าปลูกไปแล้ว อาสิได้กินหรือว่าอาซิโบได้กินก็ได้นอกพี่น <at> <appeals here> <English> ้องเพราะว่ามาอยู่ไทยนี่ก็เฮิงเติบแล้วพี่น้องพี่จอรนี่ก็กลับมาแต่ออสเรเลียก็ได้เดือนแล้วพี่น้องได้เดือนอีดีมาอยู่ไทยเขากับโบมี่แบบว่ามาอยู่เฮงเดี๋ยวนะพี่น้องค่าดสายใจมันกะกลายเนาะพี่จอรนี่ก็่าดสายใจแบบล้ายดีพี่น้องเห็ดเพื่อนสื่อโหลดอยู่ไทยเนาะ เห็ดหัวบ้านแต่ว่าส่วนไลายกับเบิร์ตไปนําเห็ดเทือนนี่นะพี่น้องเห็ดเทือนเห็ดบ้านเขาใส่เขาใส่จ่ายเงินไปแบบายอีดีเนาะพี่น้องไลายแล้วกะปีใหม่มายู่ไทยกะทายคลิปกะจริงเนาะพี่น้องทายคลิปแต่ว่าได้ได้ในการทายคลิปของเฮากับกับขาคลองสีอยู่ไทยมันมันบบดุนเดียงกันเนาะพี่น้อง ถาสีแบบว่าถาสีอาศัยว่าเงินถ่าย YouTube แล้วก็อยู่อยู่ไทยแบบโบเฮตุงานนะพี่นอ้องอาจอาจสอยู่บลายเนาะพี่น้องอย,ยูอยากยู่บลายโดนแหละมันโบพ่อกินเนาะพี่น้องถาสีอาศัยเงินเหตุยูทูปมันโบคือการถ่ายคลิปอยู่บ้านเนาะพี่น้องตอนที่เขาถ่ายคลิปถ่ายยูทูบยู่บ้านค่ะตอนถ่ายคลิปถ่ายยูทูบยู่บ้านอยู่บ้านเขามันแบบว่า แบบว่าเฮ้าบ่ดด้สื่อคล้องขูมือนะพี่น้องการถ่ายคลิปแต่ละคลิปอยู่บ้านส่วนไลฟ์กับไปไห้ไปหน้าไปหาหน่อใหม่ถ่ายคลิปบ่ดด้ลงขึ้นเนาะพี่น้องค่าใช้ใจ่ายมันก็นสบายแต่ว่าก็คือเ้องหูกันแนี่เนาะพี่น้องอยู่ไถยมันสะดวกสบายค่าใช้ใจ่ายมันก็ซูงกลัวเนาะพี่น้องเขามาถทยแต่ละเทือก็มีค่าตอวัดค่ารถค่าน้ํามันรถเนาะพี่น้องนี่แต่เฮ้ากับเลยบ่ฮูหูว่า สียูไทยไปอีกได้เพิงบอโนพี่น้องว่างเท่าโมหูวาพักทิ่บิม่ปลูกไว้เนาะอีกประมาณสองเดือนสามเดือนเพื่อพี่น้องสามสี่เดือนเพื่อ้จังสีไดเก็บกินเนาะโมหูว่าสีไดยูจนยูไทยจนหอดจนหอดเมือที่พักเขาใหญ่หรือบอดเนาะพี่น้องสิขุมทุนอยูบะเนาะลงขึ้นมากลงขึ้นในการปลูกพักนี่รวมเบิร์ดนพี่น้องเบิร์ดไปแล้วประมาณพันกว่าเนาะพี่น้อง พันไปปลายบาทพันเท่าไรวะทึ่งซื้ออนามะมือนี้อีกกะพี่น้องปลูกพักกันยังเลยลงทุนนอะอยู่ทางฝั่งไทยคือง่ายๆเนาะพี่น้องลงทุนไปแต่พันปลายบาทซื้ออันนี้มาก,กับซ้ำทงกับประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาทเพราะว่าต้องซื้อมาปับหนาดินนะพี่น้องปับสะพดินถามว่าซื้อมาใส่กะ ผูกพักไปพักมันกับโงงมน,นะพักมันกับเหี่ยวมันกับเดืองกับแรงตายเห็นนะพี่น้องก็ต้องซื้อซื้อมาปั๊บสภาพดินที่ไดนพี่น้องสิได้อยู่จะหอดได้กินพักอยู่วนะเนาะได้กินพักอยู่นะบอหรดอว่าเข้าสิกับบานก่อนกับบัตรเนาะพี่น้องเมื่อเล่าก่อนบัตกเพื่อหอดมือพักสินใหญ่บางเผื่อที่จอนี้อาจสิได้กลับไปเห็ดเปียกิวออสเตเลียอีกกับบัตรเนาะพี่น้อง เพื่อสีห่อนเหมือนน่ะกสิพยายามถ่ายคลิปเนี่แหละพี่น้องเพื่อให้ได้ทุนในการาลงทุนในการปลูพักนี่แหละพี่น้องพยายามถ่ายคลิปอย่างไรกะได้ทุนได้ทุนขึ้นเนาะที่เขาลงทุนไปถาว่าได้กินกะเอาว้แบง่งเนี่ยพี่น้องทางฟังไทยกินกันยังดีเนาะพี่น้องถามมันใหญ่ค่ะนะ นี่ละพี่น้องอันนี้พักที่เห้าอันนีเนาะถ่า <relevance> ยให้เบิ่องอีกเทื่อนึงถาดนี้จะเป็นถาดพักอีกอย่งจืบโบราณเนาะพี่น้องน่าจะเป็นถาดพักปังเด้อเนาะแต่ว่าถาดนี้โบท่านได้เห็นแตกข้ออันเนาะถาดนี้โบท่านได้เห็นเกิดแต่ว่าถาดนี้เกิดละมักเล่นเนาะพี่น้องอันนี้ถาดมักเล่นอันนี้เป็นถาดพักปังเนาะพี่น้องพักปัง อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวอันนี้ก็น่าจะเป็นมะมะเขือเนาะพี่น้องมะเขือคิดว่าน่าจะเป็นมะเขือนั่นก็มะเขือมีมะเขือกับบักริกอันนี้ก็ส่วนนี้ก็กระเจี๊ยบอันนี้ก็บักเด่นสิได้กินอยู่บ่อพี่น้องถาดุนถาเบิง่งซอยกันเด้อว่าปีใหม่สิได้อยู่กินอยู่บ่อพักที่เฮาปลูกไว้ด้วยว่าสิได้เมื่อเล่าก่อนกับบจักเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจอยู่เบิงน้ำกันเด้อพี่น้องอันนี้ก็ซื้ออันนี้มาซื้อปูนเนาะปูนราวว่าด้วพี่นองเขิ่อนยังวะไดโคโไมยบทละเอียดเขาเจาะเห็นว่าเขาเจาะบอกว่าซื้อมาใส่ดินเนาะพี่น้อง พอเอาอันนี้มาโ่วยพักเนาะพี่น้องอันนี้มีพักขอมปลอกเกิดเซยพี่เนาะพี่มวเอาพักขอมปอกเมื่อวานใส่กับน,นั้นพักขอมบัวเนาะทั้งเกตแล้วพี่น้องวัดดินอยู่นี่มันหนาจะคนแขังทิจะเข้มนะพี่น้องเวลาข้าปลูกพักไปมันเข้มเกินไปมันเห็นให้พักตายเขาเลยสีลองเอาอน,นี้มาห่วยแต่ว่าสีห่ยแบบบนดีเพราะว่ามัน ว่าป็นไงันไหนพอหอกลงไปนานนน่อันนี้เ้าหอยเพื่อปั๊บสะพบดินนาะห็นหรอโให้ดินมันเข้มเกินไปแบบ่ให้ดินมันเข้มโให้มันเป็นเสือล่าเห่น้รอถ้าใครปลูกต้ไตนไม้ปลูกพักก็ะลองเอาไปไปปับปุ่ดินปกติอ่ะข้าจะเอาไป ผสมกับดินก่อนปลูกเนาะพี่น้องแต่ว่าพี่ใหม่เอามาโอยโวยน้ยเงินราง ใส่อันนี้เดียบร้อยพี่น้องอันนี้ก็ร่างเกิดนอนแต่ว่ามันแนบเห็นบันไดพี่น้องอันนี้เป็นพักอิตูเล่าอันนี้ก็พักห้องปอมกับพักห้อมบัวใส่เดียบร้อยเลยพี่น้องเรือหุทนาจริงๆห้าตตรงใส่ก้อนปลูกค่ะกระซีดีกว่านีนเนะพี่น้องเกือบเบิดทงหนึ่งใส่ก้อนปูก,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 สกปผสมกันกับดินนะพี่น้องจังหน่อยปีใหม่ผสมผ,ผสมใส่ทั้งปลูกตัวนี้ อันนี้ก็คือจังตนมะเขือ,อน,นี่พี่น้องคือตนมะเขือ,อน,นี่นี่แม่นว่าจะกูะะกะ้มะเขือบ่จจกผสมใส่อันนี้ปลูกแต่ก็เอาไว้ไวปลูกเนาะพี่น้องผสมไว้ปลูกแนวอื่นตอนนี้สร้างเผนกระเห็ดแล้วและเด้อพี่น้องแล้วสำเร็จเส็จสิ้น แล้วแต่ว่าคิดว่านาจะนาจาบอะไรทาสีเรา,ารรพี่น้องมีแต่สาบซืออ้อก็เพาะสาบหัวตอนนี้สร้างกำลังเก็บของสีเอาของออกน้พี่น้องแล้วก็สีเขีียของเคลียข,ขยะได้บันี้เพราะว่าตอนนี้มันหกแห้งนเนาะเพื่อก็อจะสางมันกำลังคน,น เก็บของขื้นแล้วพี่น้อง <c oughs> แต่บาเก็บโบเบิร์ดหรอกตัวที่มันยังหกหกแต่มีหลายอย่างต้องเก็บใหม่อีกเทือนหนึ่งตัดนี่เลยค่ะใส่ตรงนี้ตรงนี้แหละมันจะได้ยาวไปถึงนู่นไม่เอาแต่ว่าเราต้องเก็บอันนี้แบบไปห <ไป S 2> น้าบ้านสายหนึ่งไว้หน้าบ้านสายหนึ่งไว้หลังบ้านหน้าบ้านมันนี่แหละมันถึงกัน <c oughs> สบายดีเด้อทุกคนเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วได้บ่ะนี้ไม่มีอะไรต้องทำต่อแต่ว่ากันยังมีอยู่ทมดินสีต้องถ่าอีกเหรอไม่ต้องทาได้ปะ่ะต้องถ่าเหรอถ่าแต่ไม่ั้นตอนนี้อ๋อตอนอะไร,รอ,อ๋อเอามาให้พี่ตัดถ้าพี่ไม่ตัดก็จะนี้ แต่ว่าคิดว่าน่าจะบริจาสท่าซีาพี่นนองทาสีแล้วก็ทมดินมองนี้เพราะว่าดินมันต่ําแต่ว่าถ้าเหตุไปก็ต้องเบิดเงินอีกเนาะก็น,นี่เงินสีบเรือะไรใส่ละพี่เนาะน่าจะได้พอแล้วมั้งพังเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ว่าเิได้เฮตดต่อยู่บอว่าสิได้ออไดทมดินหรือว่าถาซีอยู่บ่แต่สําหรับความคิดปีใหม่คิดว่าควรหยุดไว้ก่อนเนาะเพาะและ้วยางบ่จาเป็นกะกะเพาะก่อนะนะเดี๋ยวหฮาสิมาฮดเนาะพี่น้องเดี๋ยวฮดพักแล้วสิยางภาพพ่พ,พ,พี่น้องอยางไปเบืองเบืองนอกนาะเบืองทีขจัดสาบค้างนอก พดเดียบร้อยพี่น้องพดน้ำแล้วล่ะอีกประมาณอาทิตย์ปลายสองอาทิตย์ก็น่าจะได้ออกจากถาดละพี่น้องเอาออกจากถาดเนาะปี่ใหม่หาได้สั่งพักอนามาพี่น้องได้ซื้อพักเป็นพวกพักสลัดผักกาดผักกาดห่อห่อให้พี่น้องซื้อมาแล้วแต่ว่าคิดว่ายันยันปลูกไปกับยันเลยเมื่อเล่าก่อนเนาะพี่น้อง ย่านยานยู่บฮอดเหมือที่มันใหญ่พอกินะนะก็เลยยกเลิกน้องบปกพักสื่อมาหลายๆพี่น้องลายทุงเติบหรือวะคิดว่าเสียวเ,เมื่อบานซะพอไว้เมื่อบานอีกสองเดือนข้างหน้าอันนี้เป็นต้นพักยานาหรือพี่น้องต้นใบยานาคิดว่าต้นใบยานาปิม่ยคุดมาจากบ่อนหันน้องพี่น้องสงสัยตอนเข้าเจาะสื่อดินตอนอาดินมาถม ขาจะจิคุดเอาหากยาหนาักมานัมันเกิดขึ้นมาก็เลยลองปลูกไว้พี่น้องจักสิหลอดบลอดถาบอลอดกระถิ่เนาะแต่ห้าก็หดพักเรียบร้อยแล้วพี่น้องหดพักแล้วแล้วอันนี้เป็นมักมะเขือที่ห้าวบงใหม่นะพี่น้องบงบางแรกนี่แหละมะเขือนนี่กระพักถาเบิ้องอาทิตย์หนาว่า เขาห้อยปูนปูนขาวไปพักของเขาสีเขียวขุ้นบอเพราะว่ามันเลืองนะพี่น้องใบมันเลืองเห็นบ่ใบมันเลืองใบมนันนี้หย่อนบ้านนาจะเป็นหย่อนดินนะพี่ไมคก็เลยลองเอาปูนขาวมาห้อยแต่ว่าหัวสิงคายหัวหนังงามแล้วก็อยู่อยู่บานมีมีต้นกล้วยสองต้นแลวก็มีก้อนหน้ากอนหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามีเนื้อที่สําหรับการปลูกพักกับกวางอยู่ได้พี่น้องคันว่าเฮาอยู่ไทยตลอดอ่ะพี่ไม่คิดว่าคันได้อยู่ไทยตลอดพี่ไมค์ที่าพี่ไม่สที่ปลูกพักเลยล่เนื้อที่สำนีก,กับปลูกคล้ายกระได้พี่น้องแต่ว่าปลูกคล้ายเล็กๆน่อยๆห,าหลายยี่โอกหนื้อที่สำนีแต่ว่าถาสีปลูกคล้ายแบบว่าให้เลี้ยงตัวเองได้กันนะเนื้อที่นะเจะาะ้าบุพเพน้อง ปลูกขายปลูกขายปลูกกินนะพี่น้องปลูกกินเล็กๆในน้อยเลือกกินกระชายเล็กๆในน้อยไปสีน่าจะไหลขนรรของขึ้นรถบรรยากาศนามแรงๆมาเบิร์กทางนี่เขาจะสาบแล้ว ซับแล้วเรียบร้อยพี่น้องที่จริงอนะหัวหานพี่น้องขั้นหัวแดนนะอะยูนีดะแต่ว่าหัวแดนที่อันนี้ขางบานเขาจะเห็ดทางยูนีแต่ว่าพอเห็ดเขาเห็ดใหม่เนาะพี่น้องก็เลยจำนี่บ่อยนะเนาะเฮาก็เลยแบบว่ายับเขาเนาะยับหัวเฮาเขาเข้าไปน้อยหนึ่งยับเขา บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเดียยรลอยละพี่น้องพักเดียยรลอยเนาะอยากให้พักใหญ่ไว้ๆพี่น้องอยากปลูกแล้วก็อยากกินพักไว้ๆเนาะแต่ว่าทั้งเบิร์อะไรพี่น้องว่าเขาสิได้กินมันบอหรือบอได้กินเนาะ แล้วกาสิรดจจบคลิปไว้เพียงสมีนดเด้อพี่น้องถ้าถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย